นิสสันเดินเกมรุกตลาดรถกระบะ เสริมทัพนาวาร่าคาลิเบอร์รุ่นปี 2025 เพิ่มอีก 3 รุ่นใหม่ล่าสุด ตอบโจทย์สายลุยที่มองหารถกระบะ ทนพร้อมลุย ในราคาสุดเร้าใจ เริ่มต้นเพียง 758,000 บาท ดีไซน์ภายนอกจัดเต็ม กระจังหน้าและกันชนสีดำ ล้อขนาด 17 นิ้ว ภายในครบด้วยระบบความปลอดภัย ทั้ง Hill Start Assist ABS VDC TCS และ TSA พร้อม Cruise Control และระบบ Push Start ทั้ง 3 รุ่นใหม่ ด้วยเครื่องยนต์ที่เรียกแรงบิดมหาศาลได้ตั้งแต่ 1,500 รอบต่อนาที ประกอบด้วยรุ่น King Cab Caliber SL7AT และรุ่น Double Cab Caliber SL6MT ขุมพลังเครื่องยนต์ 2.3 ลิตร Twin Turbo 190 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตร ตอบสนองทันใจตั้งแต่ 1,500 รอบต่อนาที และรุ่น Double Cab Caliber SL7AT มาพร้อมเครื่องยนต์ 2.3 ลิตรเทอร์โบแปรผัน ให้พละกำลัง 160 แรงม้า แรงบิด 403 นิวตันเมตร นิสสันนาวาร่าคาลิเบอร์มีให้เลือก 5 สีเด็ดทั้งดำ ขาว เงิน เทา และทองแดง พิเศษโปรเปิดตัวหรือดอกเบี้ยต่ำสุด ผ่อนได้นานถึง 84 เดือน พร้อมฟรีประกันภัยชั้น 1 สนใจสอบถามได้ที่โชว์รูมนิสสันทั่วประเทศ